หลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ทุกส่วนราชการเดินหน้าฟื้นฟูผลกระทบอย่างเร่งด่วนในทุกมิติ ทางกระทรวงวัฒนธรรม จึงได้สั่งการให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ เฝ้าระวัง สำรวจ และรายงานข้อมูลความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งสถานที่ราชการ แหล่งโบราณคดี โบราณสถาน และทรัพย์สินทางวัฒนธรรมทั่วประเทศโดยเร็วที่สุด โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนัก เพื่อจะได้วางแผนบูรณะซ่อมแซมได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังได้เตรียมแนวทางการดูแลบุคลากรด้านศิลปะและวัฒนธรรม รวมถึงศิลปินแห่งชาติ ศิลปินพื้นบ้าน และผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมวัฒนธรรมที่ได้รับผลกระทบด้วย สำหรับแหล่งโบราณสถานและโบราณคดี กรมศิลปากรได้มอบหมายให้เร่งสำรวจและจัดทำบัญชีรายชื่อสถานที่ที่ได้รับผลกระทบ พร้อมทั้งระบุระดับความเสียหาย และแนวทางการฟื้นฟูให้เป็นระบบ เพื่อเสนอต่อรัฐบาลให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณ เพื่อดำเนินการบูรณะในระยะเร่งด่วนต่อไป ขณะที่นางสาวศศิการวัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่ต้องส่งต่อให้คนรุ่นหลัง ทั้งนี้พื้นที่ใดที่ได้รับผลกระทบและพบความเสียหาย ขอให้แจ้งข้อมูลได้ที่กรมศิลปากร หรือสายด่วนวทหนึ่งเจ็ดหกห้า.